ประมาณ 3 เดือนนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ย ก็จะมี ท่านพระองค์ท่านก็จะพระราชทานเงินช่วยเหลือให้เป็นรายเดือน เดือนหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาท แล้วก็ พืชผักสวนครัวที่เข้าไปทำที่ตัวโครงการฟาร์มตัวอย่างเนี่ยก็เอากลับมารับประทานได้ เสร็จ 3 เดือนปุ๊บก็ เอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยกลับ มาทำในพื้นที่ที่แบ่งให้บ้านละ2 ไร่ ในการประกอบอาชีพของตัวเอง เดี๋ยวเราจะได้ไปดูไปชม บ้านเกษตรกรตัวอย่างที่ผมบอกไว้แล้วนะครับ จะชื่อนายวาสนา ณ ปัจจุบันเนี่ยเขา จากปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยง หมูเห็ดเป็ดไก่ อะไรพวกนั้นเขา สามารถอยู่รอดได้ แล้วก็ยังมีแนวความคิดที่จะเพิ่มผลผลิตของเขาตัวเอง เพิ่มมูลค่า เอามัน พืชผักสวนครัวพวกนี้มาแปรรูปก่อน แล้วออกไปขายเอง ก็เขาก็อยู่ได้ อยู่รอดได้ แล้วบ้านหลังอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ก็จะลักษณะเดียวกัน แต่ว่ามันจะไม่ซ้ำกัน ทางนี้เขาจะทำแบบครบวงจร อีกบ้านหนึ่งเขาอาจจะ ถนัดในเรื่องของการปลูกข้าวก็ไปปลูกข้าว ในลักษณะนี้นะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ เชิญชม